ฝายแกนซอยซีเมนต์ที่ก่อสร้างในภาคเหนือมีสี่จังหวัดดังนี้ จังหวัดแพร่ ก่อสร้างฝายชะลอน้ำแกนซอยซีเมนต์ห้วยยอย ตำบลทุ่งแคว้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ และก่อสร้างฝายชะลอน้ำแกนซอยซีเมนต์ที่บ้านริมยม ตำบลทุ่งแคว้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ จังหวัดพะเยา ก่อสร้างฝายแกนซอยซีเมนต์ที่หมู่สอง บ้านบุญยืน ตำบลนาปรัง อำเภอปง จังหวัดพะเยา จังหวัดนครสวรรค์ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บ้านบ่อดินขาว ตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อสร้างฝายชะลอน้ำแกนซอยซีเมนต์ห้วยสำเรีย หมู่ที่สอง ตำบลนายาง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์